สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนกับอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายดวงความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของจูปิเตอร์ขึ้นมาค่ะนะคะ ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะโดดเด่นไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาให้แก่กันและกันมากขึ้นนะคะ คนรักมักจะทำอะไรให้คุณเนี่ยรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจนะคะ หลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะ หรือไม่ก็คือให้เกียรติคุณพาแนะนำไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ หรือญาติสนิทมิตรสหายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่คิดอยากที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ๆร่วมกันกับคนรักนะคะ แล้วไปกู้ร่วมกันก็สามารถที่จะมีเครดิตดีค่ะ ก็สามารถที่จะทำเรื่องผ่านได้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดวงของคนที่มีคู่นะคะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีค่ะในเดือนนี้นะคะ ถ้าคิดจะทำอะไรร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันกับคนรัก หรือจะเป็นลักษณะของการกู้ซื้อบ้านร่วมกัน สามารถทำได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเครดิตดีไม่น้อยเลยค่ะ ต้องการอยากรู้ดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ง่ายๆ เพียงกดดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วกดโทรออกสำหรับเดือนนี้ต้องลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ